จิตอมตะดั่งมงกุฎเพชรเหนือเงินตราและทุกสิ่งในโลก โดยอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข ในโลกที่หมุนเร็วด้วยกระแสของการครอบครอง ผู้คนมากมายล้วนเร่งไล่ไขว่คว้าเงินตรา ชื่อเสียง อำนาจ และวัตถุอันเปล่งประกาย แต่ห้วง แต่ในห้วงลึกที่สุดของการดำรงอยู่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่อาจประเมินค่า ไม่อาจช่วงชิง และไม่เคยเสื่อมสูญจากกาลเวลาใดๆ นั่นคือจิตอมตะ ซึ่งเปรียบดั่งมงกุฎเพชรแห่งการตื่นรู้ที่อยู่เหนือทุกสิ่งในโลก จิตอมตะคืออะไร ก็คือภาวะของจิตที่รู้ตัวเองอย่างแท้จริง จิตที่ไม่ผูกพันกับรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสและความคิดจิตที่หลุดพ้นจากการกลัวตาย กลัวสูญเสียและกลัวไม่มี มันไม่ใช่ความจำ ไม่ใช่อารมณ์ ไม่ใช่อัตตา แต่มันคือความรู้สึกเป็นนิรันดร์ที่สงบ เย็นและเปล่งประกาย ในตัวเอง ไม่มีใครเป็นเจ้าของเพชรเม็ดนี้ แต่ทุกคน มีอยู่แล้วในตัว มงกุฎเพชรแห่งจิตอมตะ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปขอจากเทพเจ้า ไม่ใช่รางวัลของผู้ที่ร่ำรวย และไม่ใช่สมบัติของผู้มีอำนาจ มันคือสมบัติของผู้ ผู้ที่ตื่นรู้ ผู้ที่ยอมวางความโลภ ความหลง ความโกรธ ความกลัว เพื่อกลับมามองเห็นสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลา เหนือเงินตรา เพราะเงินหมดค่าเมื่อจิตหมดสติ เงินทองให้เราใช้ชีวิตสะดวกก็จริง แต่มันไม่อาจซื้อความสงบในใจ ความหมายของชีวิต ความรักที่แท้จริง หรือแม้แต่ลมหายใจสุดท้ายที่สง่างาม ในยามที่จิตไร้สติ แม้มีเงินพันบาท พันล้าน ก็เหมือนมีอาวุธอยู่ในมือคนตาบอด แต่เมื่อใดก็ตามที่จิตตื่นรู้ แม้ไม่มีสิ่งใดในกระเป๋าก็สามารถยิ้มได้จากหัวใจที่เบาและบริสุทธิ์ ผู้ที่มีจิตอมตะย่อมไม่ตก เป็นทาสของโลก เขาจะไม่หลงไปกับเสียงสรรเสริญ ไม่ทุกข์ไปกับคำเหยียดหยาม ไม่ยึดติดกับแม้กับสิ่งที่รักและ ไม่กลัวแม้กับความตายที่มาถึง เพราะเขารู้ว่าเรามาเพื่อเรียนรู้ไม่ใช่ครอบครอง โลกเป็นเพียงโรงเรียน แต่จิตคือนักเรียนอมตะที่เดินทางข้ามภพ จงเลือกสร้างจิตอมตะมากกว่าสะสมวัตถุ วันนี้คุณอาจเลือกสร้างบ้านหลังใหญ่ ซื้อรถหรู ใส่นาฬิกาเรือนทอง แต่นั่นน่ะไม่ใช่ปัญหานะ หากคุณรู้ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราแม้แต่ร่างกาย แต่สิ่งเดียวที่คุณจะพกข้ามภพได้คือ ระดับความตื่นของจิต นี่แหละคือเพชรแท้ที่ไม่มีใครขโมยได้ และไม่มีเวลาใดพรากมันไปจากคุณได้ สัจธรรมสุดท้าย เมื่อคุณมองเห็นจิตอมตะในตัวเอง คุณจะมองเห็นพระเจ้าในทุกสรรพสิ่ง และเมื่อคุณวางทุกสิ่งในโลกลงได้อย่างเบาใจ คุณจะได้ครอบครองทุกสิ่งในจักรวาล โดยไม่ต้องยึดถือมันอีกต่อไป จงเป็นผู้สวมมงกุฎเพชรนั้นด้วยความเงียบสงบ และจงใช้แสงแห่งจิตอมตะนำพาโลกนี้ให้เบาขึ้น แฮชแท็ก สัจธรรมเพ็ญสุข